ทำไงดี ไปหรือไม่ไปดีนะ เมื่อวานฉันคิดถึงยูนาแบบนั้นละ แล้วฉันจะมองหน้ายูนาได้ยังไงกัน ไม่สิ ปกติถ้าไม่ออกไปเลย ก็ดูแปลกกว่าไม่ใช่เหรอ ไปก่อนดีกว่า ไปให้เห็นหน้าแล้วค่อยคิดก็แล้วกัน ฉันมองหน้าเธอไม่เห็นเลย แล้วกลับบ้านดีกว่าไหมนะทำไมอยู่ดีๆถึงรีบให้มาทำการบ้านล่ะ
คิมินจีตรงนี้
ฉันรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้น มองเห็นได้ภายในพริบตาเลย การบ้านเยอะหรือเปล่า
ฉันทำเกือบเสร็จแล้ว แต่ดูเหมือนเธอยังไม่ได้แตะเลยสินะ
ขอบคุณนะ
ฉันจะสั่งกาแฟเพิ่มนะ เธอจะดื่มวานิลาลาเต้ใช่ไหม
ฮะ คือฉัน
ฉันกำลังหาข้อมูลอยู่นะ
พังซะแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
เจ้ามีศาสตร์ลามกเอ้ย ถ้าเจ้าทำถึงขนาดนี้แล้วก็จงออกจากฉันไปซะ
มันอยู่ในหนังสือที่เธอให้ฉันเกือบหมดเลยฉันลองหาวิทยานิพนธ์ดูแล้วเยอะมากๆเลยล่ะ
กับฮันจินฮุนล่ะ
ฮันจีฮุน ทำไมเธอถึงถามฉันเรื่องฮันจีฮุนหลังจากที่จบฉันไปแล้วล่ะ
จะถามว่าเดทเป็นยังไงบ้างน่ะ
เดทมันก็เหมือนเหมือนกันหมดนั่นแหละ
แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเดทมันเหมือนเหมือนกันหมด
ใครกันล่ะที่เอาจูบแรกของฉันไปน่ะ
นี่เลือดจะไหลเอานะ
เออ
ฉันไม่แกล้งเธอแล้วหยุดโกรธได้แล้วนะไหนดูซิว่าทำอะไรไปแล้วบ้าง คิมินจี คิมินจี ได้ยินหรือเปล่า
เอ๊ะ คือว่าได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ขอบคุณนะ แค่เอาหน้าอกออกจากแขนฉันก็พอแล้วนะยูนะ
เธอได้ยินอะไรกันนะ ทั้งๆที่เธอไม่ได้ยินอะไรเลยนี่นา
ฉันจะเอามารีใหม่ไม่ได้นะ
อะไรนะแมลงเข้าหรือไง ก็ตายหรือยัง แต่ก็เกือบเสร็จแล้วล่ะ รู้สึกสดชื่นใช่ไหมล่ะ
ฉันฆ่าเธอจนคิดว่าฉันจะตายไปซะแล้วค่ะยูนะ
ฉันจะไปส่งเธอเอง ไปกันเถอะ
ไม่ต้องก็ได้ ฉันจะไปคนเดียว เธอก็เหนื่อยเหมือนกันนี่นา ระหว่างทางก็มีเรื่องให้คิดด้วย
หือ งั้นเหรอ ฉันไม่ทันได้สังเกตเลย งั้นไปก่อนนะ ติดต่อมาด้วยล่ะ
ถ้าฉันอยู่กับเธอคงเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ ฉันมีไงดี
เรื่องแบบนั้นเป็นเรื่องปกตินี่นาเซ็กฮันน่า friend with benefit เราไม่ได้คบกันแต่เรากำลังมีเซ็กกันอะไรแบบนั้น เพื่อนคนนั้นต้องโดนมินจีแกล้งแน่ๆ
ใช่ ฉันจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ มาเช็คใจยูนากันเถอะ